ครับ สวัสดีครับ ผมวีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการน้าวีชวนเล่นฮะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ เป็นลำโพงคู่หนึ่งครับ อยู่ข้างๆผมนี่เองครับ เป็นลำโพงปากแตรหรือลำโพง horn นั่นเอง และแบรนด์ของเขายังชื่อ HORNS อีกครับ ลำโพงคู่นี้เนี่ยผลิตในประเทศโปแลนด์ครับ เดี๋ยวนี้โปแลนด์เนี่ยเป็นประเทศในยุโรปที่น่าจับตามองโดยเฉพาะนักเล่นเครื่องเสียงครับนะผมไปเดินที่ High End Munich ปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา เจอผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็น Turntable Arm นะ Tone Arm นะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์บ้างล่ะนะครับลำโพง เป็นพวก Power Amp บ้างนะครับ ก็ผลิตจากประเทศโปแลนด์ทั้งนั้นเลยนะครับ ประเทศใหม่ๆ ยังมีทั้งเเขาเรียกว่าอะไรฮะเช็กเอยนะครับ ประเทศเอสโตเนียนะลิทัวเนียนะครับยูเครนนะประเทศพวกนี้เป็นประเทศใหม่ในยุโรปที่เริ่มสร้างผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงมากขึ้น เราจะเห็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับลำโพง เกี่ยวกับเครื่องเสียงเนี่ยออกมามากขึ้นครับนะวันนี้เรามาพูดถึงลำโพงคู่นี้ครับ เป็นลำโพงวางขาตั้งครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะหน้าตาเขาเป็นยังไงครับ ก็จะมีปากแตรนะครับ โอ้โห สวยฮะสีแดงนะครับ แล้วก็body เป็น black piano นะครับ ดอกวูฟเฟอร์ประมาณ ห้า นิ้ว แล้วก็มี port ด้านหน้า สอง port นะครับลำโพงนี้setup ง่ายครับ เป็นลำโพงวางขาตั้งที่สามารถวางใกล้กับกำแพงด้านหน้าได้อย่างเต็มที่ เพราะว่า port อยู่ด้านหน้านะครับนะฮะและด้านหลังเนี่ยอยากให้ดูจริงๆเลยครับว่าตัว binding post อ่ะโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยฮะ เป็นของ ดับเบิลยู บี ที ดับเบิลยู บี ที เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น connector หรือ binding post เนี่ยเขาที่ลำโพงพวก high end เนี่ยหรือ amp high end เนี่ยเขานิยมใช้กันนะครับนะนะ ดับเบิลยู บี ที นะครับนะใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถสั่ง customize ไม่ว่าจะเป็นปากนะจะเป็นสีที่คุณชื่นชอบ จะเป็นสีน้ำเงิน สีเหลืองนะนะแล้วก็body เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสีขาวได้นะจะเป็นลำโพงที่เป็นของท่านที่ท่านออกแบบเลยว่าต้องการสีอะไร body สีอะไรปากแตรสีอะไรนะแล้วก็คนที่ชื่นชอบลำโพง horn คู่นี้ต้องมาฟังให้ได้ครับ พลาดไม่ได้เลย เพราะว่าเสียงเนี่ยนะ คุณเห็นเป็นวางขาตั้งอย่างนี้เนี่ย ห้องผมเนี่ยนะสี่คูณหกเมตร เขาให้เสียงที่มีบรรยากาศที่กว้าง แล้วเล่นไฟล์ High Res นะครับ จะเป็นเล่นผ่าน Tidal ที่ เอ็ม คิว เอ ก็ตามเนี่ย ให้ resolution ที่ชัดเจนมาก ไม่เหมือนลำโพง horn ที่เจอในลำโพงวินเทจนะในอดีตมานะลำโพงในวินเทจเนี่ยเสียงมันจะกว้างนะครับ แล้วก็ต้องใช้พื้นที่ในการ set up นะครับ แล้วก็เสียงฉ่ำหวาน แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาให้ทั้ง resolution ด้วยนะครับ แล้วสามารถเล่นกล้าท้ากับลำโพง floor stand ได้เลย เสียงใหญ่มาก เบสก็เหลือล้น กลางก็อิ่ม แล้วความแล้วเสียงสูงเนี่ยสามารถไปได้ไกลมากถึง สามหมื่น เฮิรตซ์ นะลำโพงนี้เป็นลำโพงที่เพิ่งออกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเทคโนโลยีวันนี้สำหรับลำโพง horns ต้อง Horn Speaker ครับ Aria Monitor นะคู่นี้เพื่อนๆ ใครสนใจนะครับ ทักเข้ามา inbox เข้ามาคุยกัน ใครสนใจเกี่ยวกับการเล่นเครื่องเสียง เล่นแล้ว เอ๊ะ อยากจะพัฒนาในระบบใน System ลอง inbox เข้ามาคุยกันฮะ นะ ผมวีนะครับ จาก V Audio Thailand นะครับ แล้วก็ ฝากติดตามรายการน้าวีชวนเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เจอผลิตภัณฑ์อะไรดีๆ ผมก็จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะรู้สึกว้าวแล้วก็จะมาแชร์อยู่บน Facebook นี่แหละครับนะฮะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม ขอขอบคุณ Home Entertainment Expert ที่เอื้อเฟื้อลำโพง Horn Speaker นะครับ LineMagnetic Amlord นะครับ แล้วก็ goldnote Streaming ตัวเทพเลยนะ เป็นสตรีมเมอร์ตัวเทพเลยนะครับ ให้ผมได้ทดสอบในระบบนี้นะครับทำให้การทดสอบของผมนั้นออกมาได้ประสิทธิภาพที่ พึงพอใจครับ นะฝากติดตามครับ รายการน้าวีชวนเล่นนะครับ ผมวีครับ ลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ